สวัสดีครับ ผมคือ TORGAMER และนี่คือเกม Ragnarok Gravity Server IRIS นะครับ ผมจะมาอธิบายการ Auto Spell ของ Sorcerer แบบละเอียดให้เพื่อนๆได้รับชมกัน ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ Auto Spell ให้เพื่อนๆดูก่อนหนึ่งรอบนะ มาเริ่มจากการไล่ skill Hard Side นะครับ เลือก skill ที่เราจะ Auto Spell กด Double Bolt ครับ ตอนนี้เราอัญเชิญ summon มาแล้วเนาะ ก็กด Spirit Control ได้เลยครับ ทีนี้เราก็พร้อมสำหรับการ Auto Spell มาดูกันเลยนะว่าเป็นยังไงนะครับ นี่คือการ Auto Spell ของผม ผมทำได้ครับ เพื่อนๆทุกคนก็ทำได้ ง่ายๆ นิดเดียวเอง สิ่งที่ทำให้เรา Auto Spell ได้แบบนี้ก็คือการอัญเชิญ summon summon ค่อนข้างสำคัญ แต่ยังไม่ถึงที่สุดนะครับ ที่ summon สามารถ auto เวทได้ เขามีสูตรอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกสูตรกัน สูตรเนี่ยสั้นๆ ง่ายๆ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดเว็บ ไอ อาร์ โอ Wiki ก่อนนะครับ และที่เห็นอยู่บนหน้าจอก็คือเว็บ ไอ อาร์ โอ Wiki นะ สูตรเขาอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ทั้งหมด สอง วงเล็บนะ ขอแบ่งเป็นวงเล็บหน้ากับวงเล็บหลังละกัน วงเล็บหน้าเนี่ยจะเป็นตัวที่เอาไว้คำนวณเลเวลของ skill ที่ summon จะ auto นะครับ ว่าเลเวลเท่าไหร่ ส่วนไอ้วงเล็บข้างหลังเนี่ยจะเป็นเปอร์เซ็นต์ในการออก auto spell นะครับ เพื่อนๆเห็นไหมว่าเขาเขาใช้คำว่า job level ทั้งคู่เลย หมายความว่าสิ่งที่สำคัญที่สุด สิ่งที่สำคัญที่สุดของการ auto spell ก็คือ job job ของผู้ใช้จำไว้เลยนะ job ของเราสำคัญมาก ยิ่งผู้ใช้มี job ที่สูงมากๆเลยอย่างเงี้ย การ auto spell ก็จะต่อเนื่องทีๆแบบนี้นะครับ ใครที่ใครที่แบบตีกระปอกกระแปะนะครับ แสดงว่า job คุณยังไม่พอ แล้วมันมีคำถามว่า เฮ้ย เราต้องเก็บ job ถึงเท่าไหร่ ถึงจะสามารถเล่น Sorcerer สาย Auto Spell นี้ได้ ผมขอแนะนำไว้ที่ สี่สิบ นะครับ job สี่สิบ ขึ้นไปสามารถเล่น Sorcerer สาย Auto Spell นี้ได้สบายๆเลยนะ อ่ะเดี๋ยวเรากลับมาดูที่สูตรอีกรอบหนึ่งนะครับ ถ้าเพื่อนๆ job สี่สิบ ใช่ไหม ลองเอา สี่สิบ เนี่ยมาหาร สิบ มันก็จะเหลือ สี่ ถูกปะ สี่ ในที่นี้ก็คือเลเวลของ skill ที่ summon จะไล่นะครับ Auto Spell ส่วนวงเล็บหลังถ้าเพื่อนๆเอา สี่สิบ มาหารสอง ก็จะเหลือ ยี่สิบ ยี่สิบ คือเปอร์เซ็นต์ในการออก พูดง่ายๆก็คือ ตีแล้วมันก็จะออกรัวๆเลยอะเออถ้าเพื่อนๆ job สี่สิบ ขึ้นไปนะ ถ้าต่ำกว่านั้นรู้สึกว่าเปอร์เซ็นต์มันจะน้อยอะเออไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ นะครับผมทดสอบมาแล้วว่า job สี่สิบ เนี่ยกำลังดี มากกว่า สี่สิบ ก็โอเคมากนะครับหรือใครอย่างผมเนี่ยอ่ะมาดูตัวผมกันนะเพื่อนๆนะ ตัวผมเนี่ย เอ่อ ผม เลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด job ห้าสิบสี่เออ job สูงมาก job คือ job เกินห้าสิบไปแล้วอ่ะ ก็เลย auto ได้แบบสบายๆนะ เพราะฉะนั้น ถ้าเพื่อนๆอยากจะ auto spell แบบผมหรืออยากเล่นสายนี้จริงๆง่ายนิดเดียวเลย เก็บ job ให้ได้เลเวลสูงๆ แน่นอนว่า job เลเวลสูงๆเลเวลเราก็ต้องสูงตามไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันไม่นานหรอกนะ ถ้าอยากจะรีบเล่นจริงๆก็ job สี่สิบนะฮะเออขั้นต่ำนี่คือคำแนะนำจากผมเนาะ เพราะว่าช่วงนี้มีคนดูคลิปของผมแล้วแล้วก็นำไปเล่นตามนะครับนำไปเล่นอย่างเงี้ย แล้วเขาตีกระปิดกระปอยอ่ะเขาก็มาปรึกษาผมนั่นแหละ ผมก็ได้แต่บอกเขาว่าคุณ job อะไร เออ สรุปก็คือ job ต่ำกว่าสี่สิบนะครับเพราะนั้น ถ้า job ต่ำกว่าสี่สิบก็คือต้องไปเก็บ job มานะ เออ recommend เลยคือ job สี่สิบขึ้นไปสำหรับการเล่น Sorcerer สาย Auto Spell นะครับจริงๆมันก็ไม่ใช่ความลับอะไรนะ มันก็ไม่ได้ใหม่แล้วก็ไม่ได้เก่านะครับแต่ว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยไม่รู้นะเออผมก็เลยมาทำคลิปอธิบายให้นะครับ ง่ายนิดเดียวนะเรามีของดีอยู่กับตัวแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปหาอย่างอื่นเลยนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับจุดประสงค์ของช่อง TORGAMER นะครับ ทุกๆคอนเทนต์ที่ผมทำมานะผมอยากให้ทุกคนเข้ามาดูนะครับ ดูแล้วก็มาประยุกต์นะครับเออดูแล้วก็มาประยุกต์ใช้กับตัวละครของตัวเอง เพราะฉะนั้นเทคนิคที่ผมได้แชร์ออกไป เพื่อนๆสามารถนำไปใช้ได้เลย เผลอๆตัวละครของเพื่อนๆอาจจะเก่งกว่าผมเทพกว่าผมอีกนะของฟูกว่าผมนะครับ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่ายินดีอยู่แล้วเนาะแล้วก็เป็นจุดประสงค์ของตัวกับผมด้วยนะครับ การที่มีคนเข้ามาดูคอนเทนต์ของผมและนำไปปรับใช้กับตัวละครของตัวเองนั่นคือเป็นสิ่งที่ผมแบบ ชื่นใจมากๆและมันจะไม่เหนื่อยในการทำคอนเทนต์ต่อๆไป นะครับผมไม่ได้ทำคอนเทนต์ไปแข่งกับใครผมแข่งกับตัวเอง นะครับ แน่นอนคนที่ได้ประโยชน์คือใครคือคนที่เข้ามาดู ขอเพียงแค่มาดูนะและนำสิ่งที่ดูเนี่ยไปปรับใช้กับตัวละครของคุณ ก็ประมาณนี้นะ คลิปนี้อาจจะไม่ได้ยาวมากสั้นๆ เพราะว่ามันไม่มีอะไรเลยนะครับ ความลับของการ Auto Spell อยู่ที่ job ของคุณเท่านั้น ถ้าอยากเล่นคุณต้อง job สี่สิบ ขึ้นไป เนาะ โอเค เดี๋ยวผมขอตัวก่อน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ